กราบขอบคุณท่านประธานที่เคารพอย่างสูงกับผมนายวิรัตน์ วรสศิริน พรรคเสรีรวมไทย วันนี้ก็ขออนุญาตท่านประธานว่าจะอภิปรายสนับสนุน การ ให้สภามีมติในการออกเสียงประชามติ โดยประชาชน เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ท่านประธานครับ ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์หัวหน้าพรรคผมเนี่ย ได้อภิปรายในครั้งประชุมรัฐสภายืนตรงนี้ท่านประธานยืนตรงนี้ ได้อภิปรายไว้นะครับว่ารัฐธรรมนูญ มาตรา 3 อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยหลักการในการร่างรัฐธรรมนูญอำนาจ ต้องเป็นของประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยโดยตรงนะครับท่านประธาน ดังนั้น ในสภาเราเนี่ยได้พยายาม อย่างยิ่งที่จะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยสสรเนี่ยมาแล้วหลายครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ในวันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล ทั้งสภาเนี่ยยกเว้นรัฐสภายังไม่ทราบทั้งสภาเนี่ย ก็เห็นพ้องต้องกันนะครับผมคิดว่าประชาชนทั้งประเทศก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ได้เพราะว่าที่มาของรัฐธรรมนูญ 2560 ฉบับนี้ มาจากการยึดอำนาจ เป็นรัฐธรรมนูญ เผด็จการ ยึดอำนาจและสืบทอดอำนาจท่านประธานครับการยึดอำนาจในครั้งนั้นเป็นการยึดอำนาจของประชาชนไม่ได้ยึดอำนาจรัฐบาลนะครับท่านประธาน เราต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่ารัฐบาล นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในขณะนั้น ได้ ยุบสภาแล้วคืนอำนาจให้ประชาชนไปแล้ว ดังนั้นการที่ทหารยึดอำนาจในวันนั้นคือยึดอำนาจของประชาชนไม่ให้ไปลงสิทธิ์ลงเสียงเลือกตั้งรัฐบาลใหม่นะครับเป็นการยึดอำนาจที่ไม่ถูกต้องอย่างยิ่งนะครับแทนที่จะ ประกาศกฎอัยการศึกและจัดให้มีการเลือกตั้งให้ถูกต้องไม่ทำ แต่ว่ากับยึดอำนาจและครอบครองอำนาจนั้นเสียเองนะครับท่านประธานครับ คณะยึดอำนาจอ้างความขัดแย้งของประชาชนอ้างความขัดแย้งของพรรคการเมืองอ้างกฎหมายต่างๆนะครับอ้างว่าพรรคการเมืองเนี่ยมีปัญหาจึงยึดอำนาจแล้วมาแก้ไขรัฐธรรมนูญยิ่งแก้ก็ยิ่งเละท่านประธานรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหามากซึ่งพวกเราก็รู้ดีนะครับว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าติดสว1ใน3คือ84คนขึ้นไป นะครับซึ่งก็เป็นไปไม่ได้เพราะสวท่านก็ตั้งมาเองท่านก็ไม่ยอมแก้นะครับรัฐธรรมนูญมีปัญหามากมายครับทุกอย่างต้องตีความนะครับเพราะว่าคนที่เขียนรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาเขียนรัฐธรรมนูญฉบับ ยี่ห้อถุงยางมีชัยท่านประธานรู้จักไหมคุมกำเนิดประชาธิปไตย นะครับฉบับนี้มันเป็นอย่างนี้มันแก้ไม่ได้เพราะว่าคุมไว้หมดท่านประธาน ผมยกตัวอย่างท่านประธานฟังมาตรา158ท่านประธานเขียนไว้ชัดๆก็ยังต้องมีปัญหา เขาบอกว่าให้นายก รัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันเกินกว่า8ปีไม่ได้ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ และไม่ให้นับระยะเวลารวม ระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อหลังพ้นตำแหน่ง เขายกเว้นไว้ให้ว่าในช่วงหลังจาก ปฏิบัติหน้าที่ ไม่ให้คิดไม่ให้รวม ก็ไม่ได้ยกเว้นเขียนไว้ชัดอยู่เหมือนกันว่าไม่ได้ยกเว้นในช่วงก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ถ้ามียกเว้นก็จะยกเว้นให้แล้วแต่นี่ไม่ได้ยกเว้น ท่านประธานครับ แต่ก็ยังจะต้องส่งต้องตีความกันอีก คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีปัญหามากๆท่านประธานทุกอย่างต้องตีความไปหมด ท่านประธานครับดังนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้ รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยที่จะเกิดขึ้นเป็นรัฐธรรมนูญที่สร้างชาติสร้างความปรองดองสร้างประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างแท้จริง ท่านประธาน การสร้างร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยจะสร้างความปรองดอง สร้างสังคมนิติรัฐนิติธรรมนะครับ ประเทศชาติ จะเดินต่อไปได้ด้วยความรักสามัคคีเราทุกคนทุกฝ่ายในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้และแม้กระทั่งวุฒิสภาก็ตาม คิดว่าพวกท่านทั้งหลายคงอยากจะเห็นประเทศนี้เกิดความปรองดองและเดินไปได้ด้วยกันตลอดไปนะครับดังนั้นกับผมเอง จึงพรรคเสรีรวมไทยจึงขอสนับสนุนนะครับในการลงทำประชามติในครั้งนี้นะครับเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กราบขอบคุณท่านประธานครับ